อย่างนี้นะครับ แต่ก็ ทางนี้เท่านั้นก็อยู่ที่คนดูแลนะครับเพื่อนๆกับพันธุ์ก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนะต้องจะโกยให้ดูสองต้นเลยนะครับเพื่อนๆว่าหัวดีหรือเปล่าไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะ 81 หรือว่า เจ็ดสองที่มาปลูกแถวๆนี้ส่วนมากดินแถวนี้ก็ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเอ่อ เอ่อเดี๋ยวนะต้องจะมีคอนเทนต์แปลกๆมีเป็นอ่าไอเดียแปลกๆคอนเทนต์แปลกๆมาหนึ่งก็คือเรียกว่า แอบส่องมันเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนๆแอบส่องมันเพื่อนบ้านพามาดู
วันนี้นะโต้งจะ
ระยองเจ็ดสอง 81 สายเดี่ยวขนตางอนอะไรแล้วอะไรก็เรียกกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูแปลงนี้นะครับ แปลงนี้อยู่ติดกับแปลงของน้าโต้งคือ อ่าอยู่ที่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีครับแปลงของน้าโต้งคือสามสายพันธุ์นะครับเพื่อนๆ คือแปลงนี้นะครับ นี่ครับสูงสวยงาม จะสองเมตรละครับข้างล่างก็ สะอาดสะอาดกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆแล้วก็ มาดูแปลงของเพื่อนบ้าน นะครับกับคอนเทนต์ใหม่แอบดูมันเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับ ก็สวยงามพอใช้ได้ นะครับ การลกการอะไรเขาก็ยังนี่อยู่ต้องสูงกว่านะครับน้าโต้งนี่คือสามสายพันธุ์ฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ของแปลงข้างบ้านก็คือระยองเจ็ดสอง
แต่ของน้าโต้ง
เดี๋ยวนะต้องจะพามาดูว่าไอ้ตัวระยองเจ็ดสองเนี่ย ปลูกติดกัน หัวหัวของเขาเยอะแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแอบดูแปลงของเพื่อนบ้านนะครับระยองเจ็ดสองนะครับเพื่อนๆนี่ครับก้านแดงๆแบบเนี้ย สายเดี่ยว 81 ระยองเจ็ดสองนี่ใช่เลยครับ เดี๋ยวนะต้องจะจะโกยให้ดูนะครับ ดูของนาโต้นี่คือสูงกว่าชัดเจน ดูของเพื่อนเพื่อนบ้านก็ประมาณนี้นะครับของเขาสูงสักประมาณร้อยห้าสิบกว่าร้อยหกสิบ เดี๋ยวนาโต้งจะโกยหัวให้ดูว่า ไอ้ตัว ตัวระยองเจ็ดสองของของ ของแปลงเพื่อนบ้านเนี่ยหัวเขาดีไหมนะครับเพื่อนๆแอบดูแอบดู เจ้าของเขาไม่อยู่อยากรู้ ครับ แต่ก็ปลูกชิดกันนะครับเพื่อนๆ เตรียมที่ก็หกสิบนะ หกสิบหกสิบปลูกชิดกันมากนะครับเพื่อนๆดูก็รกๆนะครับแล้วต้นก็ไม่ใหญ่ นี่นะครับก็โอเคอันนี้ก็ไม่ว่ากันอาจจะขาดที่การดูแลรักษานะครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวเราต้อง โกยให้ดูนะครับ ว่าของแปลงข้างบ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างอันนี้นะต้องแอบนะครับเพื่อนๆ แอบมาดู <laughs> แต่ก็ติดกันนั่นแหละแต่ก็ไม่แอบก็คือโอเคแล้วเราก็มาดูของเพื่อนบ้านว่าของกลางหัวเป็นยังไงบ้างและอยากรู้ว่าระยองเจ็ดสองเหมาะกับดินแถวๆนี้ไหม 81เหมาะกับดินแถวๆนี้ไหมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวนะต้องจะโกยให้ดูสองต้นเลยนะครับเพื่อนๆว่าหัวดีหรือเปล่าไอ้ ไอ้อะไรนะ 81 หรือว่า เจ็ดสอง ที่มาปลูกแถวๆนี้ส่วนมากดินแถวนี้ก็จะดินดำๆนะครับเพื่อนๆก็เห็นเห็นกันนะครับ ดินก็ถือว่าดินดีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งโกยเลยนะ นี่นะครับน้าโต้งมาโกยหัวแปลง อ่าสายเดี่ยวเจ็ดหนึ่งหรือว่าระยองเอ้ย 81 หรือระยอง เจ็ดสอง หรือว่าก้านแดงของแปลงข้างๆนะครับดูครับหัวเขา หัวเล็กมากนะครับเนี่ย เล็ก หัวไม่ค่อยใหญ่เลยครับเพื่อนๆก็ไม่ว่าเขานะครับ <laughs> เรามาแอบดูแอบดูแปลงของเขา ก็หัวก็เยอะใช้ได้ประมาณสักสิบกว่าหัวนะครับเพื่อนๆแต่หัวไม่ใหญ่ดูดิ หัวไม่ใหญ่ นี่ครับ อันนี้เขาปลูกห่างกันแค่ประมาณสักหกสิบเซนนะครับเพื่อนๆนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เหมือนกันหัวก็ ไม่ใหญ่เท่ากดกระทิงแดงเท่าไหร่แล้วหัวก็ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ถือว่าถือว่า แถวๆนี้ดินนี่สู้ผมว่าผมว่าตรงว่าสู้สู้ สู้สายพันธุ์สามสายพันธุ์หรือสู้ระยองสีอะไรไม่ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้แปลงของเพื่อนบ้านนะครับ แอบดูถูกไหมเขา เดี๋ยวดูสักต้นหนึ่งเดี๋ยวข้องใจว่ะทำไมหัวมันน้อยจัง อย่างนี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆสำหรับมุมมองของน้าโต้งนะ เอาต้นงามๆของเขาหน่อยก็แล้วกันนะ ตัวที่ของเขาก็รก ไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจนะครับแบบเนี้ย ดูดิรกนะครับเพื่อนๆ เอาแปลงที่ติดของน้าโต้งแล้วกัน อีกหัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆอีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆโกยแล้ว ก็ไม่ผ่านนะครับมีแค่สองสามหัวเองสี่หัวเอง ก็ถือว่าถือว่าแย่นะครับแบบเนี้ย นะครับ นี่นะครับนี่คือแปลงของเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาดูของแปลงของโต้งที่ว่าติดกันเลยนะครับ แปลงของเพื่อนบ้านนี่คือระยองเจ็ดสอง 81หรือว่าสายเดี่ยวอะไรก็แล้วครับ ดูของโต้งนะโต้งครับนี่คือน้าโต้งเขาสาบสายพันธุ์ นี่ครับหัวเต็มไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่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 นะครับเพื่อนๆดูครับ นี่ครับเพื่อนๆดูหัวนะครับ นี่คือหัวครับ ต่างกันมากๆนะครับเพื่อนๆแล้วดูความสะอาด ในไร่ของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับสวยงามนะครับเพื่อนๆนี่คือไร่ของน้าโต้ง นี่คือการดูแลที่ผิดกันนะครับเพื่อนๆแล้วดูหัวดูหัวของน้าโต้งนะครับ ต่างกับของเขามากๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับรอบรอบๆไปนะครับ เป็นสิบนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แค่พันเนี่ยก็ต่างกันพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับ ติดกันเลยนะครับผม อันนี้คือแปลงของน้าโต้ง นี่ครับน้าโต้งจับไว้อยู่เนี่ย อันนี้คือแปลงของข้างๆบ้านนะครับ นี่ครับแปลงของข้างบ้าน ดูนะครับเพื่อนๆรก ใต้นี่ก็รกนะครับ ไม่ค่อยดูเลยไม่ค่อยใส่ใจดูครับดูแทบไม่รู้เลย อันนี้คือระยอง เจ็ดสองแปดหนึ่งสายเดี่ยวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ต้องกดให้ดูที ข้องใจ หัวเขาน้อยมากอ่ะ นี่ หัวก็ ก็ พอได้แต่ยังเล็กอยู่ครับเต็มที่ก็ ไม่ถึงขวดกระทิงแดงครับเพื่อนๆถือว่าไม่ค่อยผ่านนะสำหรับน้าโต้งคิดว่าแปลงนี้นะครับ แต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คนดูแลนะครับเพื่อนๆกับพันธุ์ก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ ครับ อันนี้คือแอบมาส่องแปลงของเพื่อนบ้านนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆแปลงของเพื่อนบ้าน นี่ครับ ก็คือก้านแดงระยองเจ็ดสองหรือว่า 81นะครับสายเดี่ยว นี่ครับเพื่อนๆ เอามา ตัวนี้หลักแดน อันนี้ของน้าโต้งนะครับเห็นไหมครับถามความแตกต่างไหมครับเพื่อนๆอันนี้คือสามสายพันธุ์ของน้าโต้งสวยงามนะครับ สะอาดโล่งๆนะครับเพื่อนๆข้างล่างเห็นไหมครับ นะครับเพื่อนๆโอเค แล้วก็มาดู แปลงเจ็ดสองแปดหนึ่งหรืออะไรของของเพื่อนบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปแอบดูมันของเพื่อนบ้าน ก็ประมาณนี้นะครับผม ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์น้าโต้งด้วยนะครับครับสวัสดีครับ